สวัสดีครับพบกับครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับกับ Ep สาม ครับ อ่า อี พี นี้ก็สะพายไว้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ ก็จะพาไปดูข้าวนาดำแล้วก็ไปฉีดพ่นข้าวนาดำด้วย แต่จะไม่ลงไปเดินนะจะไม่ลงไปเดิน เดี๋ยวจะพ่นเอาเฉพาะที่พ่นได้นะครับเดินรอบคูนาแล้วก็พ่นนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวฉีดเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยเวลาเที่ยงยี่สิบสองนาทีกับสิบเอ็ดตุลาสองห้าหกเจ็ดนะครับ เนี่ยเวลานี้เที่ยงเที่ยงกว่าๆนะครับนี่ก็เปลี่ยนเป็นหัวฉีดที่ ที่เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะปรับเป็นฝอยได้แล้วก็ยิงไกลได้ อ่าสิ่งที่ผมเลือกตอนนั้นที่มันเป็นละอองเพราะว่าผมว่ามันจะเป็นพ่นๆเหมือนกับฝักบัวแล้วก็จะลงที่ใบเหมือนเราลดใบมากกว่าแต่แบบนี้เราไม่อยากลงไปแล้วไงเราไม่อยากลงไปเดินแล้วก็จะเปลี่ยนหัวยิงเลยนะครับยิงไปไกลๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรข้าวนาดำนะครับเนี่ยครับข้าวนาดำ จำได้ไหมถ้าใครได้ดูคลิปตอนดำนา นะครับนี่ครับกำลังออกรวงนะครับ นี่ครับก็ต้องดูแหละครับว่า ข้าวจะรีบไหมเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ข้าวตัดเนาะแล้วมันจะล้มไหมเพราะมันสูงนะครับ ข้าวนาดำนะครับก็ถือว่าสวยงามดีครับนะเหมาะกับการที่เราดำนะครับนี่กำลังกลม ข้าวกลมแล้วนะครับ ข้าวกลมแล้วแล้วก็กำลังออกรวงนะครับนี่ สวยงามนะครับ ออกรวงสวยงามเลยนะครับเดินไปถ่ายไปนะครับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ออกรวงแต่แต่ยังออกไม่หมดนะครับข้าวออกรวงแล้วนะครับ โน่นนะครับก็มีบางต้นที่ไม่ออกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ออกเกือบจะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นข้าวนาปีหอมมะลินะครับผม เดี๋ยวเราจะพ่นนะครับวันนี้ บำรุง นะครับ เราจะเดินสักสองรอบนะครับรอบนี้เราจะยิงไกลก่อนนะครับ เอาลืมลืมเปิดเครื่องซะงั้นเปิดเครื่องแล้ว เป็นเครื่องแบตเตอรี่นะครับ พ่นตั้งแต่เช้านี่ตอนนี้ยังไม่หมดยังไม่หมดแบตเลย นี่เขาจะพ่นไปไกลๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่พ่นสักหน่อย ไม่รีดออกไปอีก อ่าพอทีนี้ก็เดินต่อ จะใช้สูตรนี้เอานะครับเดี๋ยวเราจะมาพ่น ใกล้ๆคูนาอีกทีหนึ่งขี้เกียจปรับหัวฉีดนะครับ เราจะยิงไกลเอาเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้น โอเค อย่างนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นนา เอ่อคนข้างๆเขาเขาทำเป็นข้าวดอนะครับ ข้าวดอ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิที่ขอเข้ามานะครับเราไม่ได้ลงทุนมากเพราะว่าเขาไม่เอาเขาให้เราถอนเอา เราก็เลยถอนมาดำนะครับแต่ไม่รู้ว่าเม็ดจะเป็นยังไง จะแกมมากน้อยแค่ไหนแต่เราก็จะเอาไว้กินนะครับเราว่า อย่างน้อยๆกินข้าวที่มันปลอดสารพิษสำหรับของพวกเราเนี่ยโอเคเลยนะครับ เนี่ยจะพ่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ นี่ครับกำลังออกรวงสวยงามนะครับผม ออกรวงกำลังสวยๆเลยนะครับนี่ นี่ครับกำลังข้าวออกรวงแล้วนะครับ ข้าวนาดำเนาะ อ่าต้นเท่ากันนะครับสวยงามครับพ่นต่อไปเรื่อยๆครับเราจะเดินสองรอบ อันนี้จะเอาไกลๆก่อนไม่แน่อาจจะได้สามรอบก็ได้เพราะว่า เพราะว่าดูก่อนว่า น้ำในถังเหลือเยอะไหม <laughs> น่าจะเบาบางลงแล้ว นะ เดินต่อครับ เดินแล้วก็แกว่งแกว่งเอา นี่ จะหมดแล้วมั้งนี่จะได้เดิน จะได้ไปผสมใหม่อีกรอบมั้งนี่ นะหมดแล้วจริงๆด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะผสมตัวยานะครับ เอ้ยตัวอาหารเสริมนะครับนะ ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนแผนใหม่ <laughs> เดี๋ยวจะปรับหัวเอา พ่นไกลแล้วก็พ่นใกล้ไปเลยมันจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบนะครับอ่าเดี๋ยวผสมน้ำกับ อ่าตัว อาหารเสริมก่อนเนาะ อันนี้ทุ่งนาเรียบร้อยแล้วเหลือตัวนาดำ ก็จะพาถ่ายนาดำไปด้วยว่าข้าวนาดำนั้นมันสวยไหม อ่าในส่วนตัวก็พอใจแต่ว่าเสียดายเนาะถ้ามันสวยๆอย่างนี้นี่ รถเกี่ยวลงไม่ได้ด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันนามัน <laughs> มันลึกแล้วมันมีเลนนะมันก็ต้อง จ้างคนอีกอะนะครับถ้าไม่จ้างคนก็เกี่ยวเองอีกก็ หนักเอาการนะปีที่แล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ข้าวเลยนะแต่ปีนี้ นาดำนี่สวยงามมากนะเชื่อไหมว่าปีที่แล้วเนี่ย นาหวานนอนเนี่ยนาแปลงนี้แหละสองสองไร่เนี่ยเนี่ยด้วย ได้ข้าวอยู่สิบสิบกระสอบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ สิบเอ็ดหรือสิบสองนี่แหละนะครับนะถ้างั้นปีนี้ น่าจะเนาะน่าจะดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา ผสมก่อนเพราะว่าเที่ยงแล้วเดี๋ยวกว่าจะกลับบ้านไปอะไรมันก็ค่ำพอดีแหละมั้งจะได้เดินทางนี่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะนะมันเสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ผสมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็ลุยกันต่อนะครับผมนี่ครับผสมเรียบร้อยก็เขย่าเขย่าแล้วก็จะลุยกันต่อนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะปรับเป็นหัว พ่นใกล้ๆก่อนนะ เนี่ยแบบเนี้ย เป็นละออง ใกล้ๆก่อน ไปเลย อ่ะพอ นี่ก็เดินต่อครับ เออถ่ายไป พ่นไปมันลำบากเหลือเกิน <laughs> ทำทำไมวะเนี่ยอ่ะก็ไม่เป็นไร นี่แหละคนอยากมีคลิปอะเนาะ อย่างว่าแหละ อ่ะพ่นไกลไปก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ลุย โอเคเรียบร้อย ถ้าปรับหัวไหนก็ปรับนั้นก่อนแล้วกัน ถ้าปรับหัวพ่นก็ให้มันพ่นก่อน แล้วค่อยยิงนะครับ นี่แหละข้าวนาดำก็สวยงามครับผม แตกต่างกันกับข้าวนาหวานอยู่เนาะ อ่า ปรับหัวยิง พ่นไกลๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลืออีกไม่เยอะครับ อ่าอ้อมมามากแล้ว เนี่ย จะมาถึงจุดเดิมแล้วต้นต้นไม้นะครับอ่าถึงถึงต้นไม้นี่ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็พ่นต่อไปครับ เดี๋ยวค่อยมาพ่นใกล้เอา ใกล้ไปก่อน ได้ครับได้เขาได้เท่าได้ครับเพราะว่าขี้เกียจลงไป ไปก็เหนื่อยเปล่าๆแดดก็ร้อนด้วย อันไหนไม่โดนก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เอาเฉพาะที่มันโดนก็พอ อ่ะเดี๋ยวเราไล่พ่น ละอองก่อนให้ไก่ เนี่ย พ่นไปเรื่อยๆครับ หนาบางบางบ้างก็ดีกว่าไม่พ่นนะฮะอย่างน้อยๆเขาก็ได้อาหารเสริมเข้าไปนะครับ จริงมันล้าอะไรผมก็เหนื่อยแล้วล่ะ <laughs> ทำคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับ น่าจะเดินทางอีก ข้าวยังไม่ได้กินแต่เช้าเลยนะครับเนี่ยแต่ก็ดีหน่อยเคยเคยอดเคยทำไอเอฟอยู่แล้ว นะครับไปเรื่อยครับ เนี่ยพ่นไปเลยเลย เนี่ยครับข้าวนาดำก็จะ ดีหน่อยปีนี้ ผลผลิตได้ดีแน่นอนนะครับผลผลิตดีแน่นอน ไม่เหมือนทุกปีหวานแล้วต้องลุ้นทีไร ลุ้นทุกทีว่าจะได้ไหม <laughs> ถ้าดำนี่ชัวร์แต่ว่าเสียเวลานะครับ เอาละครับ สำหรับการฉีดพ่น ปุ๋ยข้าวนาดำก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยละไม่ลืมหมุนนี่ลง นี่ครับปรับได้ความยืดความยาวได้นะ ก็จะมีหัวแถมให้หลายหัวอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็ ก็ฉีดพ่นได้ตามต้องการเลยนะครับก็ถือว่าดีโอเคนะเพราะว่าแบตก็ไม่ใช่ว่าจะหมดไวเนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะขีดขีดแดงเอง พ่นนาเกือบสิบไร่ แบตเพิ่งจะเพิ่งจะขีดแดงอ่ะเดี๋ยวดู เนี่ยขึ้นเพิ่งจะขึ้นแดงครับ L โล นะครับบอกเพิ่งจะ ประมาณนั้นครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ดีอยู่เนาะสำหรับคนที่ อยากจะพ่นเองโดยที่ไม่ต้องจ้างเขานะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับก็สามารถพ่น ได้ซื้อได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้มันไม่แพงเนาะหลักร้อย ไม่ถึงพันนะครับนะอันนี้ก็เป็นข้าวนาปีครับที่ เราดำกัน <laughs> ตรงนั้นยังมีคลิปอยู่เลยตรงนั้นที่เอาไม้จิ้มแล้วก็ดำเพราะว่ามันดำไม่ทันตอนแรกฝนมาน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม หมดเลยนะครับหวานก็ไม่ได้ทำให้เราต้อง เอ่อหาก้ามาดำนะครับนะทั้งทั้งสูบน้ำทั้งอะไรปีนี้ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวนะครับ แม่มาตามนะครับกลัวเรามาแต่เช้านะครับเมื่อเช้ามาหกโมงเช้านะนั่นแหละ แกก็ว่าไม่กลับง่ายแกก็เลยมาตามนะ เลยมาตามนะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ จะได้ <laughs> จะได้เสร็จเสร็จไป ยาก็เหลือนิดเดียวเองนะครับไม่พอที่จะ อะไรเลยนะ ถ้าจะฉีดให้หมดก็ขี้เกียจแล้วแหละเหนื่อยแล้ว เพราะมันหลายไร่เลย <laughs> เพราะว่านี่แล้วมันแดดด้วยแดดออก ถังก็จะแบตก็จะหมดด้วยแหละนะครับ ขึ้นสีแดงแล้วด้วย นี่นะครับก็เป็นข้าวนาดำนะครับ ที่เราดำกันค่อนข้างลำบาก ไปขอก้าเขาขออะไรเขามานะครับเขาก็ให้ถอนเอาแล้วก็ดำให้เขาเนี่ยครับมาดำกันนะครับ ด้วยความลำบากก็สวยงามครับสวยงามดีปีนี้คงจะได้ข้าวอยู่หรอกแต่ปัญหาคือ รถเกี่ยวลงไม่ได้นะครับนี่รถเกี่ยวลงไม่ได้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแหละก็ต้อง <laughs> หาวิธีต่อไปครับผมนะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเดินไปกัน ไปเดินทาง กลับกันนะ แม่มาตามเพราะว่ามันบ่ายโมงกว่าแล้วมั้งนี่นี่ยังไงไม่ได้ดูนาฬิกาเลยนี่ โหหนึ่งสิบสามนาฬิกาสิบสองนาทีบ่ายโมงสิบสองนาทีแล้วครับ นี่แหละข้าวนาดำที่จะพามาชมก็ถือว่าโอเคภาคภูมิใจนะ ตรงนี้ดำตรงนี้เนี่ยที่ถ่ายตรงนี้นี่นี่ น้ำลึกมาก ก้ายังไม่ค่อยถึงเลยนะครับบางอันก็ละลายทิ้งไปนี่ละลายทิ้งไปได้มาซ่อมเสริมใหม่ เพราะว่าปีนี้น้ำมันมาเร็วแล้วก็ตรงนี้เรา เราตักหน้าดินด้วยเพราะว่านามันไม่ขังน้ำเนาะเราก็ต้องตักหน้าดิน พอตักแล้วมันก็ขังเกินไป <laughs> ขังเกินไปแล้วมันก็ เออมันก็ดินมันก็ทรุดตัวทำให้รถเกี่ยวรถอะไรลงไม่ได้เลยเนี่ย แม้แต่รถแม้แต่รถไถนานะแม้แต่รถไถนาคูโบต้าอะไรก็แล้วแต่นี่ พอมีน้ำเนี่ยเขาไม่ลงให้เลย นะ เห็นไหมปีนี้ไม่ได้ไถไม่ได้อะไรดำไปเลยไถแต่ฮุดเฉยๆ ไถแต่ว่าแบบไถไว้เฉยๆอ่ะ ไถไว้ว่าจะหว่าน ใช่ไหมไถว่าว่าว่าจะหว่านก็ไม่ได้หว่านไง พอไม่ได้หว่านก็ พอไม่ได้หว่านก็นี่แหละ ฝนมาน้ำมา ก็ทำให้เราได้ดำไปเลยเลยดำเลย ไม่ได้ไถเลย <laughs> ไม่ได้ไถเลยนี่นี่ ไถอยู่แบบว่าไถทิ้งไว้ว่าจะหว่านนะครับเพราะว่าปกติเขาจะไถไว้แล้วตากหน้าดินใช่ไหมล่ะ พอตากหน้าดินแล้วก็เขาก็จะ หว่านแล้วก็จะปั่นอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับนะทำให้ตรงนี้ไม่ได้ทำ ไม่ได้ไม่ได้ไถอีกทีหนึ่งก็ดำเลยเพราะว่ามันเลือกไม่ได้รถใครเลยเขาก็ไม่ลงให้นะครับ ถ้าได้ไปดู อี พี ตอนดำนานี่จะจะรู้สึกถึงความลำบากมาก หลายคนอาจจะมองว่าลำบากทำทำไมอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ใช่ ลำบากแล้วทำทำไมก็ไม่รู้เนาะอ่ะแต่ก็อยากจะทำนั่นแหละนะ บางทีมันก็มีความสุขและความทุกข์อยู่ในพื้นที่แห่งนี้เพราะว่าเป็นเป็นเป็นที่ของเราใช่ไหมล่ะครับ อ่าที่ของเราเราก็ต้อง เป็นชาวนาแต่กำเนิดก็ต้องดูแลนะครับเนาะ ส่วนอาชีพอื่นนั้นมันมาทีหลังนะ <laughs> อ่ะโอเคแล้วเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า ไปครับเดินทางกลับกัน นะครับบ่ายโมงกว่าๆเนาะอ่าก็จะเดินทาง กลับนะครับ เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ก็นี่แหละครับมาฉีดฮอร์โมนหรือเรียกว่าอาหารเสริมก็ได้นะครับนะนะหลายๆคนเขาก็ฉีดกันเมื่อเช้าเขาก็ฉีดกันอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าเขาเป็นเครื่องเครื่องเครื่องสตาร์ท เครื่องน้ำมันมันก็จะแรงก็จะพุ่ง โอ้เขาก็จะเดินแบบ เดินอยู่ในคูนาแบบสบายเลยแต่ของเราไม่ไม่ได้พุ่งแรงขนาดนั้นเราก็เลย เออเราก็เลยแบบว่า ใช้เทคนิคนี้เอาเนาะเราก็ตอนนี้มันดีหน่อยมันแคบพื้นที่นามันแคบมันยาวมันก็เลยยิงได้แต่ว่าตรงกลางก็ไม่โดน <laughs> ไม่โดนก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะนะครับ อ่า ถ้าในทุ่งนี้ต้องลงไม่ลงไม่ได้ในทุ่งนี้ลงไปแล้วก็พ่นนะฮะ โอเค แค่นี้แหละนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับนะเดี๋ยวว่าจะแวะไปดูนา ของพ่อหน่อย ใส่ปุ๋ยไปนานแล้วแล้วก็ผมก็ไม่ได้ดูเลยนะทั้งลูกป่วยทั้งอะไรหลายอย่างไม่ได้ดูนาเลย นะครับวันนี้ก็จะพาไปดูนะใน อี พี ต่อไปโอเคครับอย่าลืมรับชมและติดตามครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปต่อไปครับ